สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ อยู่กันที่ร้านข้าวนะคะ แถวหอ กับเพื่อน เห็นหน้าไม่ได้ แล้วเมื่อเช้าแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วก็วันนี้จะไปงานของ The Face Shop นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ฟ้าจะไปไหนบ้างค่ะ วันนี้ไปคนเดียวด้วย ทุกคนตอนนี้ฟ้าอยู่ที่เซ็นทรัลเอมบาสซีนะคะ แต่ว่า ไม่รู้จะเดินไปไหนนะคะ เพราะว่าห้างเซ็นทรัลนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าดูไฮโซมากๆ งานเริ่มสองโมงนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูที่งานแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะตอนนี้ก็อยู่คนเดียวไง นะ ทุกคนตอนนี้ฟ้าถึงที่งาน The Face Shop แล้วนะ แต่ว่าคือฟ้าถึงงานคนแรกเลยอะแบบคนแรกเลยคืองานไม่มีใครเลย นี่นะคะ ก็ไม่มีใครเลยนะคะ แล้วฟ้าก็ เอ่อ คือฟ้าตกใจมากตรงที่แบบฟ้าได้นั่งใกล้พี่ไอพาดิทุกคนคืองงมาก เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ คือฟ้าแบบตื่นเต้นมาก ตอนนี้นะคะ ก็เริ่มมีคนมางานแล้วนะ
ดีใจมากครับ แล้วก็ นี่ก็แฟนๆละครตามมาก็ต้องขอบคุณมาก
เราก็อยู่บน เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะสะพานลอยหรืออะไรหรือเปล่า ก็กำลังจะเดินไปที่ บี ที เอส เพลินจิตนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจจะแวะไปที่สยามด้วย แต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะแวะหรือเปล่านะ เพราะว่าของหนักเหลือเกินนะ ทุกคนคือตอนนี้ภาพตัดมาก คือตั้งแต่ บี ที เอส เพลินจิตใช่ไหม ก็อยู่ดีก็มาวาร์ปที่นี่เลย คือจะเล่าให้ฟังว่าตอนขึ้น บี ที เอส อะคนเยอะมาก จนพาไม่มีแบบมือของถุงที่ได้มาจาก The Face Shop คือแบบหนักมาก ก็เลยไม่มีโอกาสถือกล้องขึ้นมานะคะ ฟ้าก็นั่ง บี ที เอส ยาวมาถึงอนุแล้วก็นั่งรถเมล์กลับหอเลย แล้วคือแบบสภาพคือเหนื่อยมากของหนักมากนะคะ ก็อย่าว่ากันนะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนเนี่ย ก็กลับมาถึงห้องก็เลยแบบมาอ่านเลยว่าทุกคนภาพมันตัดนะคะ ก็เนี่ยคือถุงที่ฟ้าได้มาจาก The Face Shop นะคะ ก็เป็นสกินแคร์ที่เขาได้เปิดตัวไปในงานนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูคร่าวๆ แล้ววันนี้ฟ้าก็กลับมา เจอกับพัสดุนะคะ นี่นะคะก็เป็นพัสดุจากคอนวีที่ฟ้าสั่งของมาแล้วก็น่าจะเป็นเคสที่ฟ้าสั่งมาจาก Shopee นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะว่าได้อะไรมาบ้าง ไปดูกันค่ะ อันนี้คือกลับมาจากงานปุ๊บเปิดห้องปุ๊บแล้วก็มาเจอพัสดุนะคะร้อนพัดลมยังไม่ได้เปิดเลยเดี๋ยวไปเปิดพัดลมก่อนนะคือมันเหนื่อยมากวันนี้เราไปคนเดียวไม่มีใครไปเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็ถุงที่ The Face Shop ให้มาคือหนักแล้วก็ใหญ่มากนะคะ ก็ข้างในก็จะมีสกินแคร์ที่เขาให้มาคือสกินแคร์ของ The Face Shop ไลน์เนี้ยฟ้าไม่เคยลองเลยแต่ฟ้าก็รู้สึกว่าอยากลองมากเพราะหลักๆเขาจะช่วยเรื่องริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีพัสดุนะคะ อย่างที่บอกมาจากคอนวีคือฟ้าสั่งของมาจากคอนวีนะเพราะว่าไม่เคยลองสั่งเลยแล้วนี่ก็คือแบบเฮ้ยอยู่ดีก็อยากสั่งเพราะว่าอยากได้ของมากแต่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าคืออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูพร้อมๆกันนะคืออยากจะบอกว่าวันนี้มีความสุขมากเพราะว่านั่งใกล้พี่ไอซ์พาดี้แต่ว่าเก็บอาการสุดเขินมากคือแบบเขินจนอยากน้ำตาไหลอะนึกออกปะเป็น feel ที่แบบภูมิใจอะภูมิใจที่แบบเฮ้ยคนที่เราชอบคือในบรรดา beauty blogger ฟ้าจะชอบพี่ไอซ์พาดี้มากที่สุดแล้วนะฟ้าชอบแนวคิดการใช้ชีวิตแล้วก็ครอบครัวของพี่ไอซ์มากนะก็เลยแบบดีใจปลื้มปิ่มนะจุดๆนี้นะคะอะเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาหยิบทีละชิ้นกันส่วนผสมหลักๆของสกินแคร์ลายนี้คือจะมามีส่วนผสมจากโสมที่สกัดมาจากแบบการปลูกที่มันมีเรื่องราวแบบเอามายากกว่าจะมาสกัดเป็นสกินแคร์ได้คือมันต้องแบบว่ามีคุณค่าทางจิตใจมากนะคะมันจะมีทั้งหมดสี่ลายนะคะคือมีสีขาวสีน้ำตาลสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะคะนี่ฟ้าหยิบมาอันนี้น่าจะเป็นสูตร brightening นะคะน่าจะเป็นสีขาวหลักๆแล้วก็จะช่วยเรื่องแบบความขาวความกระจ่างใสนะแต่ว่าทุกตัวเนี่ยจะช่วยเรื่องลดริ้วรอยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นสีม่วงสีเข้ากับชุดไหมทุกคนอันนี้คือแบบเข้ากับชุดมากอ๋อ จะเป็นสูตรที่เข้มข้นที่สุดแล้วเขาบอกว่ามีแบบสารสกัดที่เข้มข้นมากเหมาะกับวัยสี่สิบขึ้นไปนะคะก็จะช่วยเรื่องลดริ้วรอยอะไรอย่างนี้คุณแม่ก็อาจจะเหมาะสมก็จะมีสูตรสีชมพูค่ะทุกคนเป็นสูตรที่ฟ้าอยากได้อยากใช้อยากลองมากแล้วเขาก็บอกว่าเหมาะกับวัยยี่สิบต้นๆแบบเรานะคะหลักๆแล้วตัวนี้ชื่อสูตรว่า Revising ตัวนี้จะช่วยเรื่องแบบการปรับสภาพผิวให้ห่างไกลจากริ้วรอยเป็นการแบบเริ่มต้นดูแลผิวนะคะเหมาะกับสูตรนี้และอยากจะบอกว่าแต่ละสูตรคือหอมมากหอมโสมแบบไม่ได้แบบว่ากลิ่นฉุนนะแต่ว่าสูตรสีม่วงกลิ่นจะค่อนข้างแรงที่สุดเพราะว่าเขาเข้มข้นจริงๆนะโสมอ่ะก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆนะเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่มันไม่เหนอะหนะผิวด้วยฟ้าคิดว่าคนผิวมันน่าจะใช้ได้นะคะหอมมากมันหอมแบบหอมแบบผู้ดีแบบมาจากสวงสวรรค์เลยนะคะคือหลักๆจากภาพที่มองและสัมผัสกลิ่นและ texture ฟ้ารู้สึกว่าอยากลองอยากใช้นะก็เดี๋ยวจะไปลองสูตรนี้นะคะทุกคนใช้เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะก็ขอบคุณทาง The Face Shop มากเลยที่เชิญไปงานนะคะงานเนี้ยพี่ปั้นจั่นคุณเหมือนเรืองก็มานะคะถ้าทุกคนได้เห็นที่ฟ้าแบบถ่ายแต่ว่าฟ้านั่งไกลมากคือแบบเออไกลมากแต่ว่าก็มีออกไปถ่ายรูปนะคะอยากจะบอกว่าตอนถ่ายรูปคือแบบเขินมือสั่นมากแล้วรูปที่ถ่ายก็คือแบบไม่ดีไม่ดีเท่าที่ควรพี่ปั้นจั่นก็หน้าเหวอฟ้าก็หน้าเหวอฟ้าก็แบบเออไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ากลิ่นตัวคุณพี่หอมมากเจ้าค่ะคือแบบ ถัดมาเป็นพัสดุที่ฟ้าได้มาอันนี้ฟ้าสั่งมาจาก Shopee นะคะทุกคนก็เป็นเคสนะคะฟ้าสั่งเคสมาดื้อดื้อฟ้าช Peppa Pig มากนะคะ ก็เลยสั่งเคสมาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาใส่เลยแล้วกัน คือฟ้าเคยเจอเคสอันเนี้ยที่สยามแล้วแต่ว่ามันไม่มีรุ่นของฟ้านะฟ้าก็เลยแบบเสียใจมากแต่พอมาเจอที่ Shopee คือกดสั่งแบบลืมหูลืมตาเลย อันนี้ราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่วนหน้าน้องเขาก็น่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลยนะ อันนี้ก็ซื้อมาจากที่สยามหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น่ารักอะทุกคน ชอบอะทุกคนมีน้องแบบอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ผ่านไปมาในส่วนของกล่องนี้นะคะ ก็ต้องใช้คัตเตอร์แล้วแหละ ฟ้าสั่งมาจากแอป Konvy นะคะ ก็คล้ายๆกับแบบแอป Shopee แอป Lazada อะไรอย่างเงี้ยฟ้าก็สั่งของมานะคะ เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรแต่จะบอกว่าเขาส่งเร็วมากนะคะ ทุกคนคือแบบส่งแบบเคอรี่ด้วยนะ แล้วก็ถ้าซื้อครบเท่าไหร่เนี่ยก็ส่งฟรีนะ ก็เลยแบบไม่ได้การแหละก็เลยสั่งมา ว้าว เรามาแบบหลักๆ เล็กๆกันก่อนนี่ก็คือห่อให้หนามาก oh my god คือเป็นอะไรแบบเวลาที่จะต้องถ่าย vlog คือ vlog จะไม่สำเร็จแต่ก็ต้องมาจบด้วยการแกะหรือว่าอะไรให้ดูนะคะ เพื่อเป็นการปลอบใจท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะฟ้าสั่ง blush on มานะคะ เป็น blush on จากแบรนด์อีกริปนะคะเขาก็มีขายแล้ว อันนี้ฟ้าสั่งเบอร์เบอร์เก้ากับเบอร์เบอร์เจ็ดมานะคะ สีมันจะแบบละมุนละมุนตุ่นๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะเป็นเบอร์เก้ากับเบอร์เจ็ดสีนี้เขาจะเป็นแบบชมพูตุ่นๆละมุนละมุน ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลเอาไว้ shading สันจมูกเอาไว้ bronzer นะคะ อันนี้ราคาตลับละร้อยห้าสิบห้าบาทเอง ไม่แพง อันนี้ค่ะทุกคน ดีใจมาก คือแบบเป็นสิ่งของที่เหมาะเจาะกับวันนี้มากเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเซตแปรงของพี่ไอซ์พาดี้นะคะ ที่ collab กับบัตเวิร์กนะ คือทางเราน่ะเป็นแฟนคลับพี่ไอซ์แล้วก็เป็นทาสพี่ไอซ์ใช่ไหมคือจะไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่ได้จริง ๆ อันนี้คือฟ้าแบบฟ้าเจอในคอนวีปุ๊บฟ้ากดสั่งเลยนะ ก็เดี๋ยวแกะให้ดูกันเลยละกันนะ คือมันจะเหมาะเจาะอะไรเบอร์นี้ล่ะ วันนี้ก็ไปเจอพี่ไอซ์แล้วดันมาได้ของพี่ไอซ์มัน happy มากนะคะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปลงซะหน่อยแหละโหมากทุกคน ก็เป็นเซตแปรงนะคะ ไม่อยากแกะเลยเพราะว่ากล่องตรงนี้ก็น่ารักมาก เดี๋ยวขอถ่ายรูปแบบ up story นิดนึงนะคะ เพราะว่าเห่อมาก อันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ มีแปรงทั้งหมด ห้า ด้ามนะคะ ก็เป็นสายรุ้งปุกปิ๊กตามสไตล์คุณไอซ์พาดี้นะคะ มีความสุขมากวันนี้คือแบบคำพูดที่ไอซ์คุยกับฟ้าเนี่ยก็คือแบบยังอยู่นะ ก็หน้าตาแปรงเป็นอย่างนี้น่ารักมาก ก็เดี๋ยวเรื่องรีวิวประสิทธิภาพอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาบอกอีกทีนะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะต้องเก็บของแล้วก็กลับบ้านนะคะ ก็สำหรับ vlog นี้นะ ถ้าไม่สำเร็จก็ขอโทษทุกคนด้วยนะ แต่มันก็สำเร็จแหละเพราะว่าวันนี้ก็ไปมาแค่นี้แหละไม่ได้ไปไหนเลยนะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe พาด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะสำหรับวันนี้พักก็ต้องไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ